นี่เป็น งูกำลัง จะกินอึ่งอ่างนะครับ เราก็คงจะไม่ไปช่วยอะไรนะครับเพราะว่าอันนี้คือ สิ่งมีชีวิต ก็ต้องหากินหาอยู่เข้าไปนะครับ เจ้างูนี้ กัดขาของ อึ่งอ่างเอาไว้นะครับ ยังไม่ได้เห็นหน้างูชัดๆนะฮะว่าเป็นงูอะไร ส่วนอึ่งอ่างนั้นนะฮะก็คืออึ่งอ่างบ้านแน่ๆฮะ ก็ต้องรอจนกระทั่ง อึ่งอ่างหมดแรงแล้วครับ เจ้างูมันถึงจะจัดการกินได้นะครับ จะหาว่าใจร้ายก็คงจะไม่ใช่นะครับเพราะว่า เราก็ ให้เกียรติกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคลิปที่ผมถ่ายจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แถวบ้านเนี่ยครับ